หล่าคำเอ้ย น้องสิบอกลาอายตอนสิไล่ล่าหนีแสนโศกาอาไลปานสิตายดอกดาวดิน แนวว่าใจทวินหาอีหลาเจ้าคนเฮาเคยเคียงคู่ มื้อนี้บ่ได้อยู่ไกลๆบัดเลยได้หังให้ดอกคำฮ้อนซะแล้ว บุญกุศลบ่ได้สร้างร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน ถึงแม้นสิได้ซ่อนก็โง่โคงดอกโกงหนี จังได้ว่ามีโลกีมาต้องเฮ็ดให้สองเฮาต้องได้ห่าง เลยบ่สามารถเฮ็ดสร้างเป็นแผ่นดอกแผ่นเดียวกันได้เนาะนางเนาะ บรรยากาศมื้อนี้อ้ายสิฮ้องสั่งฟ้าคือน้ำตาอ้ายสิไหลหลั่งนี่แหละ มันละสิไหลไปอยู่วังวังคือดังสายนาที เว้าพื้นความเสียใจในมื้อนี้มอบให้อ้ายดอกคนเดียวอย่าสุมาเที่ยวตัวเฮ็ดให้อ้ายดอกนอนซ้ำอ้ายสิจวนจดจำใจเอาดวงดาราดอกมาเป็นหมู่ เห็นผู้สาวยอดสู่คนโกผู้ห่างไกลซะเด้อนางเอ้ย สุดอะไรนำผู้สาวบ่ได้มีมือสิโคงเตา ก็เลยฝากสายฝนกับความหนาวมอบให้ใจอ้ายให้สั่นละถ้วยในเด้อ
คนซาเบิดบานเมื่อไอายมันกับน้องปีกลายสินสอดวาดไว้ทองสองบาทค่าดองเครื่องแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขนจนสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ